มายามใดก็กินแต่ราดหน้าเนาะ
<laughs> ราดหน้าเส้นใหญ่เอาเหมือนแม่ไหมคะ
ตอนนี้เพิ่นเอาไก่
กินข้าวมันไก่เนาะ
คือบ่เห็นคนจ้ะ
แม่ค่ะ
สนามปรุงขอปรุงพริกน้ำตอกน้ำตาลเนาะพี่น้อง น้ำปลาใส่นิดนึง แล้วสนามอะกินข้าวมันไก่พี่น้องข้าวมันไก่กรอบได้แจ่วครับ กินน้ำซุป เล็กหน่อยบ้านนอกพี่น้องเอ๋ยแซ่บอยู่บ่ ของสนามเป็นราดหน้า มาเด้อพี่น้องมากิน นำกันกินท่าผู้บ่าวไทย จักสิเห็นเพิ่นหรือบ่เด้อบัดนี้เด้อคือมา ซื่อๆใส่พี่น้อง <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วเด้ อ้าวย่างผ่านแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วแต่ว่าย่างผ่านแล้วโอ๊ยแสดงว่าเห็นตกใจเนาะเห็นหน้าตาตัวจริงซะน่ะ ไกลอยู่บ่ลูก มาเด้อพี่น้อง กินนำกันราดหน้าหมู คุณน่ากินข้าวมันไก่ มาเด้อพี่น้องมากินราดหน้านำสนามเด้อจ้า หลังจากที่บ่ได้กินนานนะคะทุกคน มาเด้อพี่น้อง กินระหว่างนั่งรอผู้บ่าวไทยนะคะ คันสนามนั่งท่าประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องบ่เห็นสนามกลับเด้อ หรือว่ามาเห็นสนามแล้วบ่กล้าเข้ามาหาบ่หรือว่ากลับแล้วบ่จักเนาะ ตกใจนะเห็นหน้าตาตัวจริงสนามแล้ว มาเด้อพี่น้อง หมูนุ่มค่ะทุกคน ชิ้นใหญ่ กินราดหน้านั่งรอผู้บ่าวพี่น้อง มาเด้อทุกคนมากินนำกัน แซ่บพี่น้อง อร่อยทุกคน หมูนุ่ม เส้นใหญ่ก็นุ่ม หลังจากบ่ได้กินประมาณ2 เดือน แซ่บพี่น้องมาเด้อ คิดฮอดซันนี่อยู่บ่ กินข้าวมันไก่อะ บ่คิดฮอดจ้ะ ซื้อไปฝากน้องนะ
KFC นะ
สิซื้อไก่ KFC มาฝากน้อง
อ่าน
ฮะ
เอ็มอ่านที่เขียน
แซ่บอยู่บ่ฮะ
แซ่บ
กินข้าวแล้วต่อราดหน้า คนหลายอยู่เด้พี่น้อง ตอนนี้สนามกินแล้วเนาะ เที่ยงแล้วเด้ คนก็หลายเนาะ
คือทีนี้เนี่ย ทาง
มีทีวีเบิ่งนำเด้อ
มีโอกาสไปคุยกับทางฝั่งของ
ห้องน้ำสะอาดอยู่บ่ หลังจากกินข้าวแล้วทุกคน นั่งถ่าผู้บ่าวก็บ่มา สนามสิกลับแล้วบัดนี้นะ นั่งถ่าเพิ่นเป็นชั่วโมงเนาะ เนาะปูนาเนาะ เฮานั่งถ่าเป็นชั่วโมงเนาะลูกเนาะ ผู้บ่าวฝั่งไทยก็บ่มาจักเทื่อ <laughs> ถ่ายคลิปที่ห้องน้ำเลยเด้อ ห้องน้ำมันสะอาดสะอาดเนาะ อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงเด้อ ว้าว จะกลับแล้วนะคะทุกคน รอก็ไม่มาค่ะ เป็นชั่วโมงแล้ว สนามย้านฝนตกเด้เนาะ เพิ่นนานมา สนามก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำสะอาดแฮงพี่น้อง ห้องน้ำมันสะอาดสะอาด
ป๊า พี่น้องเบิ่งอยู่ความสะอาดห้องน้ำเพิ่นนะ ก๊อกน้ำก็แบบว่าอัตโนมัติเนาะ บ่ต้องกด ป้อนมือใส่ น้ำก็ไหลโจกๆ ออกมาเลย หลานก็ว่าคักๆ เพิ่นว่า ซาร่าเพิ่นว่าคักแท้ๆ เพิ่นว่านี่แหละพี่น้อง บ่เคยเห็นเด้เนาะ
กลับแล้วนะ ไม่มาสักที ผู้บ่าวไทยก็ดีเนาะ โตให้สนามนั่งถ่าเป็นชั่วโมง กินข้าวก็จนอิ่มจนลงมาแล้วพี่น้องบัดนี้ บรรยากาศห้างโรบินสัน เครื่องขายก็หลายหลายเด้อ โดย ฮะ ນີ້ທຸກຄົນ ສາວນ້ຳຊື້ມາຝາກຄຸນແມ່ ຕະຫຼາດເຊັນດີເນາະ 7 แถม 2 ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍໄດ້ເກົ້າເນາະ ໄດ້ເກົ້າຊິ້ນໂດນັດພີ່ນ້ອງ 2 4 2 4 6 8 9 ເນາະ ເກົ້າຊິ້ນ. ແລ້ວສາວນ້ຳຊິໄປຈ່າຍເງິນກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ວ່າເທົ່າໃດບາດເນາະ.
ຄ່າໂດນັດສາວນ້ຳຊື້ 7 แถม 2 203 บาทเด้อพี่น้อง โดนัท
ເອົາຢູ່ເນາະ ນີ້ 259 บาท ຕອນນີ້ສາວນ້ຳກໍອອກມາແລ້ວຈາກຫ້າງໂຣບິນສັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ໂດນັດ ແລ້ວກໍໄດ້ KFC ຄ່ະ ກໍໄດ້ຂະໜົມອີ່ຫຍັງ ກໍອີ່ຫຍັງ ຂະໜົມລູກອົມຈັ່ງຊີ້ນະ ຫຼານຂ້ອຍມັກເດ້ເນາະ. ຕອນນີ້ກໍສາວນ້ຳໂທບອກສາມລໍ້ມາຮັບແລ້ວ ເມືອດອກ ມາຫາຜູ້ບ່າວກໍບໍ່ມາຈັກເທື່ອ ຖ້າເຫິງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເດີ. ສາມລໍ້ມາແລ້ວຈ້າ ສາມລໍ້ມາແລ້ວ ເຮົາກຳລັງຊິກັບບ້ານເດີ.
มายัง นี่สะพาน
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍເດີບ່າວເດີ. ເທື່ອໜ້າຊິມາໃໝ່ ນັດນີ້ຖືວ່າເປັນໝັນບໍ່ເອີ້ນ <laughs> ນັດເປັນໝັນ <laughs> ນັດແລ້ວບໍ່ມາ ອີຫຍັງນີ້ ຜູ້ບ່າວເມືອງໄທເປັນແນວນີ້ເນາະ ຜູ້ບ່າວຝັ່ງໄທເນາະ ຕົວະສາວນ້ຳເດີ. ໃຫ້ພີ່ລາວໄປສົ່ງໜ້າຮ້ານເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖະໜົນຫົນທາງດີດີແມ່ນບໍ່ ສວຍໆ ເນາະ.
นาทีนิดๆเนาะ ตอนนี้เราก็ มาฮอดหน้าด่านแล้วพี่น้อง หน้าด่านมุกดาหารหน้าด่านฝั่งไทยเนาะ รถบรรทุกสินค้าหลายๆ รถบรรทุกสินค้าหลายๆพี่น้องเห็นไหม คันใหญ่เนาะเตรียมส่งข้ามไปไทยนี่พี่น้องบ่ได้ข้ามไปลาวแล้วนี่ ป้า โท้ ป้า โท้เลยพี่น้อง มัน หลายขนาดเลย แล้วหน้าด่านทุกคน สิข้ามจั่งใดสนาม ทันได้ซื้อปี้รถพี่น้องเด้ สิมีบ่อนขายปี้รถข้าม ลาวอยู่หม่องนี้เนาะพี่น้อง บริษัทขนส่งเพิ่นว่านี่เด้อ มีตู้ พี่น้อง ขากลับคนก็บ่หลาย อยู่ที่ห้องรอผู้โดยสาร ที่ด่าน มุกดาหารนะคะ โอ้ ฝนก็สิตกพอดีเลย อันนี้ยังเป็นฝั่งไทยอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ อยู่ประเทศไทยเขาเจ้าเฮ็ดแต่นา หยอดนาบ้านเนาะ ข้าวเขาเจ้าเขียวงามแฮงเลยพี่น้อง ตอนนี้ยังอยู่ไทยอยู่นะคะ อยู่มุกดาหารพี่น้อง ริมโขงเด้อนี่เด้อ ป้า ถนนหนทางเขาเจ้าก็งามๆ พี่น้อง ริมโขงเนาะ นี่ ตอนนี้ก็กำลังข้ามโขงนะคะ ป้า พี่น้อง โขงหลายแฮง ป้า หลายคักหลายแน่ โขงหลายคักอีหลี ล้น สิล้นแล้ว สิล้นสะพานคลองแล้ว หลายแฮง หลายคักหลายแน่พี่น้อง พู้นอยู่ ว้า น้ำโขงขึ้นหลายแฮงเด้พี่น้อง ว้าว ฝนน่ะยังสิตกลงมาอยู่พี่น้อง ตอนนี้ครึ้มมาแล้ว แต่ว่าสิตกลัดทางสาวหล้าบ่จักเนาะ ว้า น้ำโขงทุกคนงามแฮง ว้าว ทางนี้ก็จนล้นเด้ค่ะ เบิ่งอยู่ค่ะ ป๊าด
ก็ท่วมเด้
เนาะ คือสิท่วมแล้ว
แม่มันท่วม
ของเฮือนเขาเจ้าแล้ว เฮือนริมโขงอะ มันสิท่วมแล้ว คันฝนตกบ่เซาพี่น้อง ป๊าด ว้าว ว้าว น้ำโขง หลายคักอีหลีพี่น้อง พุ้นน่ะ ตาย้านเนาะ พุ้นน่ะ
ป๊าด แนะนำเลิกๆ นะ
ป๊าด พี่น้อง น้ำโขง น้ำโขง เบิ่งถนนมาสนามริมโขงพี่น้อง ต่างจากอยู่ไทยแฮงเนาะ ต่างมาจาก ตอนนี้ก็รถกำลังสิเข้าด่านเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสนามสิไปจับหนังสือเนาะ เดินทางเข้าแล้วบัดนี้ เพราะว่าเฮาออกไปประเทศแล้วเด้ บัดนี้เฮาสิจับเข้า เฮาบ่ได้เสียเงินดอกพี่น้อง แต่ว่าตอนออกอะเสียเนาะ บรรยากาศอยู่ในรถเด้อ คนก็เต็มรถคือเก่าพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ สปป.ลาว LAO LAO ลาวนะคะ ด่านพี่น้อง ถึงแล้วด่านสะหวันนะเขตเด้อ
ครับพี่น้อง ฮอดด่านลาวเด้อครับ ลงไปเติมถือกระเป๋าเครื่องของเด้อครับเด้อ ผมควรว่ามาบ่เคยลงว่าคือจังซั่นครับ พวกผมเตือนรถนะ ได้เสียเงิน ถ้ามีเครื่องของพวกผมได้เสียครับ ถ้าบ่ได้บ่อยากหิ้วก็เสียเงินให้น้องเขาก็ได้
ใส่น้ำใจว่าจะส่งข้าวบันยืน กลับมาถึงด่านแล้วนะคะทุกคน ถึงด่านแล้วค่ะ ผิดหวังอย่างแรงพี่น้องเอ้ย นัดผู้บ่าวไว้ก็บ่มาหา นัดแต่มื้อนั้นพู้นแหละเด้ สงสัยลืมจ้ะเนาะ สนามก็ โอ้ย แบบผิดหวังเลยแหละ สนามก็กลับมาซะ ไปถ่าเฮิงเติบเนาะ บ่มาจักเทื่อเหอะ สนามย้านฝนตกลัดทางอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ สิมารถจักรแล้วบัดนี้ บรรยากาศอยู่หน้าท่า ไป เมือ เมือ กลับแล้วนะ เหนื่อยมากทุกคน ตอนนี้บ่าย 2 ดีแต่ไม่แดด แต่ว่าเหมือนฝนจะตกลัดทางอยู่นะคะ บ้านสนามพี่น้อง เป๊ะ เป๊ะ น้ำท่วมทางบ้านสนามพี่น้อง สิรอดบ่นี่ ป้า นี่พี่น้อง เปื้อนเป็นเปื้อนทุกคน ผลงานของฝนตกมื้อเช้า ว้าว คักขนาดทุกคน ว้าว ผลงานของฝนตกมื้อเช้าพี่น้อง ว้าว ว้าว ว้าว
Каждый день он просыпался, завтракал.
เป็นไง แซ่บบ่ KFC เจนี่ แซ่บสิ นี่พี่น้อง มาฮอดเฮือนซานแล้วเด้อ กำลังกิน KFC อยู่ <laughs> พี่น้องหิวคือกัน สนามก็เมื่อยเนาะ เดินทางเด้ หลายชั่วโมงเนาะ แวะพุ้นแวะพี้แน่เด้อ ไก่ KFC แซ่บเด้ติ หลานผู้หญิงกำลังตื่นนอนเว็นพี่น้อง ตอนนี้สนามเฮือนพี่สาวก็สิฮกแน่เนาะ เบิ่งแน่ ลิซ่าก็เด้